ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จัดให้ตามคำขอนะครับจริงๆแล้ว สูตรนี้ ในงวดที่ผ่านมา ออกตัวกลับนะครับก็ถือว่าหลุดว่าจะไม่ลงแต่ เอฟ ซี ขอมาก็จัดให้นะครับ ดู ต่ออีกสักงวดว่าจะกลับมาเดินตรงหลักหรือไม่นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขและวิธีการคำนวณ ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ สำหรับ สูตรปักหลักสิบ หน่วยสองสูตรนี้นะครับสูตรแรกก็จะเป็นสูตร มาตรฐานใช้มานานยาวนานลงจริงถึงยี่สิบสองงวดนะครับ ก็จะมีหลุด สองครั้งนะครับ หลุดในงวดที่สามสิบแล้วก็ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่สามสิบเจ็ดนะครับ ก็ เป็นหลุด สองครั้งนะครับ สำหรับสูตรที่สอง สูตรที่สอง หลักหน่วย หลุดครั้งเดียวนะครับ สามสิบเจ็ดงวด หลุด ในงวดที่ผ่านมานะครับหลุดหลักไปนะครับ เพื่อให้ดูง่ายขึ้นก็ แอดได้นำมา ลอกลงในตารางนะครับจะได้ดูชัดๆเนื่องจากว่า ถ้าปริ้นมาจาก ตัวโปรแกรมมันจะ ตัวเล็กครับ ในงวดที่ผ่านมามาดู ตัวที่ลอกลงตารางใหม่นะครับ ในงวดที่ผ่านมาหลักสิบได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หลักหน่วยแปดศูนย์หนึ่งสองสี่ จับคู่ก็จะออกตัวกลับ จุดนี้ก็จัดว่าหลุด มาดูในงวด ลงจริงเป็นงวดที่สองแล้วนะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สาม มาลุ้นต่อสักงวดนะครับว่าจะกลับมาเดินต่อหรือว่าจะหลุดโลกไปเลยนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่ง เป็นสูตรเก่า ใช้มายาวนานนะครับ งวดนี้ก็จะลงจริงเป็นงวดที่ยี่สิบสอง วิธีการคำนวณนะครับหลักแสน บวกหลักหมื่นบวกหลักพันบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สี่อย่างละหนึ่งครั้งนะครับบวกห้าคงที่ คำนวณแล้วได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เดี๋ยวมาบวกดูอีกทีนะครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกห้าได้ แปดบวกเจ็ดได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกเจ็ดก็ได้ห้า ห้าบวกห้าคงที่ก็ได้ศูนย์ ถูกต้องแล้วนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมาดูมาลุ้นว่างวดนี้จะกลับมาเดิน ตรงหลักเหมือนเดิมหรือไม่นะครับงวด ที่สามสิบเก้าของสูตรนะครับ ต่อไปมาดูสูตร ปักหลักหน่วยนะครับ ปักหลักหน่วยงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่ สามสิบเจ็ดของสูตรนะครับ ก็จัดว่าเดินยาวพอสมควรนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับ นำหลักแสนโอ้ ขออภัยนะครับนำหลักหมื่นบวกกันสองครั้งบวกหลักพัน สองครั้งบวกหลักร้อย หนึ่งครั้งบวกหลักหน่วยบนสองครั้ง บวกหลัก สิบล่างหนึ่งครั้งบวกหลักสิบสามตัวครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหลักสิบสามตัวครั้งที่สอง สามครั้ง บวกหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง บวกหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่ หนึ่งครั้ง บวกสองคงที่นะครับสูตรนี้ x บวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองนะครับ ตัวนี้เจ็ด สองเป็นสิบสี่นะครับเก้า สองก็เป็นสิบแปด หก สองเป็นสิบสอง หนึ่งหมุนก็ได้สอง เก้า สามเป็นยี่สิบเจ็ด ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้า เก้าบวกสองได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวก สอง ได้ห้า ห้าบวกเจ็ด ได้สอง สองบวกเก้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ ก็ได้เลขเจ็ดเป็นตัวแรกนะครับ เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวก หนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง ได้สามนะครับงวดนี้ เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสาม เจ็ด เก้าศูนย์หนึ่ง สามนะครับ งวดนี้ จะกลับมาเดินตรงหลักหรือไม่นะครับ หลักสิบ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลักหน่วย เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สามนะครับ จับคู่กันก็จะได้ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สามนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม สองเจ็ด สองเก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสามนะครับ ไปสามเจ็ด สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สี่เจ็ด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สามนะครับ สำหรับเลขดับ ไว้ลงในคลิป ถัดไปนะครับ ตัวเด่น สำหรับสูตรเด่นในงวดก่อนที่ได้หกสี่สองแอดก็ลงให้แล้วนะครับ เขียนไว้ข้างล่างนี้นะครับ เด่น เด่นอะไรล่ะ หนึ่ง เก้า เจ็ด น่าจะใช่นะครับหนึ่งเก้าเจ็ด อาจจะทำช้านิดนึงนะครับ แต่ ก็ต้องขออภัยเนื่องจากว่า ต้องดึงให้ได้เวลานะครับ ให้ได้ระยะเวลา อย่างน้อยก็ต้องแปดนาทีนะครับ ท่านที่มีเวลาน้อยก็เลื่อนดูตอนจบเลยนะครับ ในงวดนี้เด่นที่หนึ่งเก้าเจ็ด แอดมั่นใจว่า จะเดินต่อนะครับถ้า สิบหน่วยสองสูตรนี้ยังเดินดีอยู่ ก็ เด่นสูตรนี้เดิน ตัวที่เหลือก็จะ เลือกไปที่ หนึ่งเก้ากับเจ็ดนะครับ แล้วจะวงไว้ วงไว้ให้ก่อนนะครับ เจ็ดก็จะมีศูนย์เจ็ด เดี๋ยวค่อยจับด้วยแต้มนะครับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด มีแต่เลขดังๆทั้งนั้นเลย สามเจ็ด มีเจ็ดสี่เจ็ด ทีนี้มีเก้าก็ศูนย์เก้า มันวงกลมแอดมันจะเล็กไปนะครับ ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า สองเก้าสามเก้าแล้วก็สี่เก้านะครับ มีหนึ่ง หนึ่งก็จะศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ ก็จะเยอะนิดนึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ดชุด ตรงนะครับ มาไม่มาก็ ลุ้นลองดูสักงวดหนึ่งนะครับ ถ้าจับด้วยแต้มนะครับ แต้มเม็ดลงไว้ไหนล่ะ รอสักครู่นะครับ แต้มเด่น สี่หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสี่หกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดก็แต้มเจ็ด ศูนย์เก้าก็แต้มเก้า ศูนย์หนึ่ง แต้มหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแต้มแปดไม่มี หนึ่งเก้าตัวแต้มศูนย์ ศูนย์ศูนย์จะออกไหมล่ะ มันน่าจะมี หนึ่งศูนย์ก็แต้มหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแต้มสอง ไม่มีหนึ่งสามแต้มสี่ ตัวนี้แอดชอบนะครับหนึ่งสามสามหนึ่งงวดนี้ จะมาไหม สองเจ็ดแต้มเก้า สองเก้า แต้มหนึ่ง สองหนึ่ง แต้มสามไม่มี ตัวนี้ไม่มีเอาเฉพาะที่วงกลมไว้นะครับ สามเจ็ด ก็แต้มศูนย์ สามเก้าแต้มสองไม่มี สี่เจ็ด แต้มหนึ่ง สี่เก้าแต้มสามไม่มีสี่หนึ่งแต้มห้า ไม่มี ก็จะเหลืออยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดชุด สิบเอ็ดชุดตรงนะครับ ออกตัวกลับแอดก็ถือว่ามันหลุดนะครับ ไว้ลุ้นกันงวดนี้นะครับ จับแต้ม แต่แต้มก็จะมาไม่มาก็ยังไม่ทราบนะครับ ดูแนวทางมาหนึ่งงวด ลงจริงแค่งวดแรกนะครับ เอฟ ซี ที่มีแต้มแม่นๆจากอาจารย์ท่านอื่นก็ลองมาจับดูนะครับ ชอบตัวไหนก็ เน้นตัวไหนก็กลับตัวด้วยก็ดีนะครับเผื่อ สูตรอาจจะ เดิน ไม่ตรงหลักนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมา สำหรับคลิปนี้ แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินล้านใช้นะครับ ก็ สำหรับงวดนี้เลขหนึ่ง เลขหนึ่งรู้สึกจะเด่น เด่นสุดๆเลยนะครับชนกันหลายสูตรจะมาหรือไม่มา ก็ ท่านผู้ชมก็พิจารณาเอาเองเลยนะครับแอดก็ไม่ทราบว่าหวยจะออกตัวไหน ว่ากันไปตามสูตรก็ได้ตามนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะครับฝากไว้ว่าเป็นเพียง แนวทางเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินล้านใช้เช่นเคยนะครับ สวัสดีครับ